พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาวาดรูปกันใน part ที่สิบเอ็ดกันนะ
เย้
ว่าแต่จะวาดรูปแล้วเราจะมาถือถังดับเพลิงทำไมเนี่ย
ก็ช่วงนี้อากาศร้อนไงเจ้ากบก็ต้องมาดับร้อนสิ
โอ้โห
อันนี้นี่
นี่แน่
โอ้โหอ๋อรู้สึกเย็นขึ้นเลยอ่ะมาวาดเราไปวาดกันเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวครั้งนี้เราขี่เฮลิคอปเตอร์ไปวาดเลยนะ
นี่ฉีดเลยนี่ฉีดนะเต็มหน้า จะขึ้นไปเลยอ่ะไป
นี่แน่
โอ้โหดูวิธีขึ้นแบบใหม่
บินไปเลยจะกบ
เอ้ย
ไปขับดีๆนะเว้ย
ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะทุกคนครับดูดีรายชื่อนี่คือเยอะมากเลยนะมาดูซิว่าพอเจอพวกเรานี่เขาจะออกกันไหมพวกนายมาถึงโจทย์นี่นี่ว่าสุนัขจิ้งจอกฟัก
ไอ้จะฟรอกอ่ะ โอ้
เออ
โอ้โห
ไม่เป็น
โอ้เออว่าไม่เป็นเหมือนกันนะมาว่าเลยทุกคนครับสุนัขจิ้งจอกก็คือเป็นเหมือนหมาแต่ตัวสีส้มมาคิดแค่นี้พอ
งั้นวาดหมาสีส้มไปเลยละกัน
เออมาทุกคนครับมาเริ่มวาดได้เลยนี่ภาพ Google ก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่ต้องรีบวาดนะเว้ยเวลาน้อย อะไร
แค่ร่างก็รู้สึกฮาแล้วเนี่ยฉันไม่ได้วาดมาสักพักรู้สึกฝีมือตกสุดๆเลยนะเนี่ย
อะไร ใช
สภาพของนายนี่คือไม่ถึงอาทิตย์เลยนะฮะ
่
นี่มันนานแล้วเหรอนี่ไม่ได้วาดนี่เรามาเริ่มลงสีกันได้เลยทุกคนนี่สีส้มแบบนี้นะครับสุนัขจิ้งจอกของเรา
อะจืบลงแบบรวดเร็วไปเลย
เออฉันลงแบบลวกๆเลย
ลวกอะไรลวกก๋วยเตี๋ยวอะเอเลี่ยน
เออฉันยิ่งหิวหิวอยู่ช่วงเนี้ยอากาศก็ร้อน
โอ้ย
โอ้โห ร้อนแล้วยังกินก๋วยเตี๋ยว
จะหาอะไรสด ไม่จะเป็นไรไม่เนี่ยถ้าฉันไม่ได้วาดหน้านี่
เป็นสิเอเลี่ยน
ฉันขี้เกียจวาดหน้า
มันจะกลายเป็นตัวอะไรวะแน่
เอ้า
เป็นจิ้งจอกเหมือนเดิมมาเลย
จิ้งจอกหัวขาดโดนรถเหยียบเลยปะเนี่ยอะไรทุกคนเลยสิวีนะครับนี่ทำสีเข้มๆตรงนี้นะให้มันดูมีมิตินิดนึง นี
เย่
่
ว้ายจะไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วต่างหากเล่า
ว้ายเสร็จพอดีเลย
โอ้นี่ทุกคนได้แค่นี้ หวังว่าจะสวยนะคะมาดูผลโหวตได้เลย
โอ้ยฉันว่าภาพนี้ไม่แย่เลยนะฉันให้สองอ่ะ
อ่าฉันให้สองด้วย
ฉันนี่หนึ่งเหมือนแมวกาฟิลเลยตัวนี้นี่ของฉัน
โอ้
โอ้โห เอาไปสี่เลย
โอ้ฉันให้ห้าเลยละกัน
โอ้โหเรียนไนเวอร์ไปแล้วเปล่า
เฮ้ยฉันให้จริงสวยจริง
ระบายแบบลวกๆมาก
ใช่
ของฉันลวกกว่าเนี่ยของฉัน
โอ้โหจิ้งจอกเก้าหางนารูโตะเอาไปสองไงดูดีเยอะ
ให้สองเหมือนกันเอ้ยอันนี้ของฉันเองอ่ะ
อะไรไปทำจมูกมาเสริมจมูกมาเหรอเนี่ย
ตัวอะไร
เอาไปสอง
นี่คือจิ้งจอกจมูกยาวต่างหากเว้ย
โอ้ฉันให้หนึ่งพอ
โอ้โหนี่ไม่หนึ่งพอ เอาละเอาหมดแล้วแหละ
ไม่หมดแล้วอ่ะ เจ็บ
มาดูผลโหวตโอ้โห
เอ้
เฮ้
ย
ตามนี้เลยทุกคนนั่นแหละฉลามไม่ติดโอ้โหฉลามคนสุดท้าย
ย ฉันได้ที่โหล
เนี่ยจมูกยาวของนายไงฉลาม
เออไม่สวยเลยของนายเนี่ยเสียชื่อเสียงมาก
เออ
ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
สงสัยมีแต่ชื่อเสียต่อมาแล้วทุกคนครับโจทย์ที่สองนี้มาดูซิว่าคืออะไรนะทุกคนโอ้โห
ว้าโจทย์เดิม
โอ้เบื่อมากเลยโจทย์เมาส์เนี่ยไม่มีโจทย์อื่นเลยแหละ
โอ้ยฉันวาดหนูละกันเอา
เอ้ ย ฉันก็วาดหนูด้วย
เออแต่ครั้งนี้ฉันวาดหนูด้วยแล้วกันนะเพราะว่าฉันวาดเมาส์ที่เป็นมือเมาส์มือเล่นเกมเนี่ยมาสองรอบแล้วเนี่ย
เบื่อโจทย์เดิมจริงๆเลยนะเนี่ย
แต่ฉันเบื่อหน้านายมากกว่า
โอ้ย
นี่นี่ภาพใน Google นะทุกคนโอ้ยทำไมวาดมามันไม่เหมือนเลยวะ
หูหนูเป็นไงอ่ะพวกนาย
หูมันหัวหมูอ่ะแต่ว่าเล็กๆมากเลย
เออ
อ๋อ นึกว่าจะตอบว่าเป็นเห็ดซะอีกนะเนี่ย
อ๋อเห็ดหูหนู
<laughs>
โอเคหรือว่าฮาอยู่
เออฉันเข้าถึงไม่ทันเลยเมื่อกี้
ฉันจะวาดหนูเชฟรัฐทุยอะเคยดูกันหรือเปล่า
ไม่เคยดูนะแต่เหมือนจะเห็นภาพอยู่นะที่แบบหนูใส่หมวกเชฟใช่ไหม
นี่ ใช่ใช่ที่ดึงหนังหัวคนนะแล้วก็บังคับทำอาหารนะเจ้ากบ
โอ้
เออนั่นแหละโอเคเริ่มระบายสีได้เลยทุกคนหนูจะเอาตัวสีเทาๆนิดนึงนะคะของผมเนี่ยมาเริ่มระบายได้เลย
เอ้ยฉันวาดขาหนูไม่เป็นฉันวาดขากลางมากเลยตอนนี้
หอยเอาล่ะทุกคนประมาณนี้เลยแล้วก็มีเป็นจมูกอะไรด้วยนะคะผมนี่จมูกแบบนี้แล้วก็มีเป็นตรงมือไม่สวยเลยว่ะของฉันแน่
โอ้ยรู้อยู่แล้วเจ้ากบ
ถ้านายไม่สวยนี่ของฉันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
ของพวกเราก็โคตรไม่สวยไงเอเลี่ยน
เฮ้ยนายอย่าพูดงั้นดิ
หนูอะไรมั้งในตัวนี้น่าจะหนูอยู่เลยมองแบบนี้
เฮ้ยฉันระบายปากไม่ทันนะ
มาดูซิว่าหนูพวกนายเป็นไงโอ้โหคนแรกถือว่าดูดีอยู่เอาไปสองคะแนน
อ๋อหนูหลายขาด้วย
อุ้ย ฉันได้สามเลยอ่ะตัวเนี้ยดูน่ารักมาก
ฉันให้สองพอเฮ้ยตัวอะไร
นี่มันหนอน
เออนี่มันหนอนหรือเปล่าเล่นมุกหรือเปล่านี่อ่าเอาไป
เออเอาไปสองแล้วกันนะ
เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งหรือเขาจะวาดเมาไหม
อ่าเออหรือเมาส์นี่
ตูดหนูหรือเปล่าเนี่ยเอาไปหนึ่งคะแนนพอได้นะ
แถมมีสารสีเขียวด้วยอ่ะ
โอ้นึกว่าแฮมเบอร์เกอร์
เอ้ยนี่ของฉันเองอ่ะ
โอ๊ย
โอ้
เหมือนหนูดีกีตาร์เลยตอนนี้
<laughs>
เอาไปสอง
เฮ้ย กำลังกวาดขยะอยู่อ่ะ
โอ้
ไม่เอาไปสองเลย
ยกำลังคนน้ำซุปเว้ย
เคลียร์ไปสองแล้วกันนะ
ฉันให้หนึ่งพอ
ให้สองเหมือนกันโอ้ยหนูหิวชีสด้วยอะเนี่ย
เออไอหนูมองออกอยู่แต่ตัวฟ้านั่นคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ
อันนี้ของฉันนะ <laughs> ของฉันเองอ่ะ
โอ้ย โอ้ยของนายดูดีมากเลยเอเลี่ยนฉันให้สามเลยอ่ะ
ฉันในสอง
ฉันระบายปากไม่ทัน
ทำไมหนูแก้มโหนกจังวะนี่ของฉันเอง
โอ้ ย
โอ้
โอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวเอาไปห้าเลย
โอ้ยฉันให้สี่
โอ้ยทำไมวันนี้พวกนายดูให้คะแนนฉันเยอะจังขนาดเรียกขนาดนี้เนี่ย
วันนี้เละเหรอ
โอ้ยฉันว่ามันสวยมากเลยนะเจ้ากบ
ใช
โอ้ย่ขอบคุณมากนะพวกนายโอ้โหดู
เออ
<laughs>
ไอ้
โอ้ย
เอ้ยมัสแตช
คืออะไร
มัสเตส
มันคือรสมัดแตงหรือเปล่าเจ้ากบ
ไม่ใช่ฉันว่าจะเป็นมัสตาร์ดนะเว้ย
มัสตาช
เออแต่ทำไมเขาเขียนมัสตาร์ดมาวะเนี่ย
เออนั่นดิฉันงงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าเป็นมัสตาร์ดแล้วเราจะวาดยังไงดีล่ะเนี่ย
เป็นเหมือนซอสมะเขือเทศในสีเหลืองไงเออ
เอออ๋อ
มาทุกคนมาเริ่มวาดได้เลยนะนี่ตามนี้เลยภาพใน Google เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม
วาดตามจินตนาการเวลาไม่สวยก็จะได้พูดว่าจินตนาการไม่ดี
ไม่ใช่ฝีมือไม่ดีแหละ
เออ นายไม่โทษฝีมือตัวเองเลย
เอเลียนนายเคยกินมัสตาร์ดไหมวะ
ฉันไม่เคยกินเลยจะเกือบ
เคยกินแต่อะไรเลย
เคยกินแต่ซอสมะเขือเทศ
นึกว่าจะมีมุก
เออมุกไม่มีช่วงนี้หัวตัน
มันต้องมีความอมน้ำตาลด้วยนะนิดนึง
ต้องอมน้ำตาลด้วยอะเนี่ย
เออมันมีน้ำตาด้วยเหรอ
เหลืองแบบไปทางเหมือนอุจจาระนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ใช่
ไม่น่ากินแล้วขอกินซอสมะเขือเทศเหมือนเดิม
เออ
นี่นะคะใส่เส้นดำๆแบบนี้เพื่อแบบว่าให้เห็นแบบเออให้เห็นแบบความชั้นของมัสตาร์ดอะนะแล้วก็เด็กเขียนตัวสือตรงนี้นะต้องขวดทุกคนมันเป็นโลโก้เบนอะไรแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับใส่เงาด้านพื้นด้วย
โอ้ ห้าวิห้าวิเฮ้ย
โอ้ไม่นะ
เฮ้ย
โอ้
อย่าเสร็จแล้ว
โอ้ดีนะเสร็จทัน
มันมันเหมือนอย่างอื่นที่ไม่ใช่มัสตาร์ดนะจ๊ะกบ
อ๋อยนายไม่ต้องพูดนะ
โอ้ฉันว่าเหมือนอยู่นะอ่าฉันให้สาม
พูดดิแจ็ค
เหมือนมัสตาร์ดเลยเอเลี่ยน
เหมือนอุจิ
โอ้ย
โอ้ยของใครเนี่ย
อันนี้ของฉัน
เอเลี่ยนในวาดมุมเดียวกับฉันเลยอ่ะฉันให้สามเลย
โอ้จริงเหรอ
อ่าฉันได้สองแล้วกันนะเหมือนขวดน้ำเต้าเลยเอเลี่ยน
เนี่ยของฉันเองอ่ะ
สอนกันอย่างเงี้ยแหละ
โอ้โหมุมเดียวกันเลยเอาไปสองไง
โอ้ก๊อปปี้กันชัดๆไหนขอดูคนอื่นหน่อย
เอ๊ะ
แล้วมันแปลว่าอะไรเนี่ยสรุป
นี่เขาวาดเชฟเหรอเนี่ย
เออ
เอาไปหนึ่งอะไรกันนะฉันไม่รู้มันใช่มัสตาร์ดไม่สรุปเนี่ยต้องดูอีกคนหนึ่งนะ
เฮ้ยหรือว่าเราเข้าใจผิดแล้วเนี่ยเฮ้ย
อ้าวไม่ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับมัสตาร์ดเลย
เฮ้ยไม่อย่าบอกนะมันคือหนวดอ่ะ
เฮ้ยมีคนวาดหนวดอีกแล้ว
เนี่ยเห็นไหมมันคือหนวดอ่ะ
หนวดเต็มเล ย
ให้หนึ่งก่อนแล้วกัน อ้าวเขาเข้าใจคนละอย่างกับพวกเราอ่ะ
เออไม่เราเนี่ยแหละเข้าใจคนละอย่างกับเขา เอา
อ้าว
<laughs> อันดับหนึ่งโว้ย
ไงนายได้อะเนี่ย
เออหลงมาได้ไง
ช่วยไม่ได้ก็มัสตาร์ดของฉันมันสวยนี่นา
มาทุกคนครับในภาพที่สี่นี้นะคะผมหวังว่าจะเป็นโจทย์ที่เข้าใจง่ายโอเคกล้วย
โอเคง่ายจริงด้วย
<laughs>
โอเคประมาณนี้ทุกคนผมจะวาดเส้นใหญ่นิดนึงนะคะไปดูเป็นการ์ตูนการ์ตูนนะคะผม
ฉันวาดกล้วยใหญ่เท่าบ้านเลยเอา
โอ้ย
โอ้ย
ซูมใกล้ๆเลย
โอ้ยกล้วยแบบว่าดูน่ารักตะมุตะมีมาก
โอ้ยของฉันวาดเป็นหวีเลยอ่ะเป็นกล้วยเป็นหวีอ่ะ
สรุปวาดกล้วยหรือวาดหวีเนี่ย
คิดอยู่แล้วว่านายต้องเล่นมุกนี้เจ้าเกอร์
โอ้ย เอาล่ะทุกคนประมาณนี้แล้วก็ระบายสีไปเลยสีเหลืองมันสดใสนี้นะครับ
ไม่อยากจะพูดนะเว้ยแต่กล้วยของฉันเนี่ยลิงเห็นและหิวเลยอ่ะ
โอ
โอ้โหขนาดนั้นเล้ย
น่าจะวาดเป็นสีดำข้างหลังจริงเหรอเจ้าก็
ลองสีเทาโอเคสีเทาๆหน่อยก็ได้ไม่ต้องดำมิดมากนะครับทุกคนโอเคมาดูผลโหวตได้เลย
เออ กล้วยฉันอย่างเละเลย
ไว้ของใคร
ไม่น่าซูมใกล้เลยของใครเนี่ย
เอาไปสองไง
ใช้สามละกันสวยอยู่
จะก็ให้สามเหมือนกัน
แม่ของฉัน
เอเลี่ยนมันในชอบวาดซูมอย่างเงี้ยวะเนี่ย
โอ้โห
อยากให้รู้ไงว่าเป็นกล้วย
โอ้โหไม่รู้กระเดมอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยตอนแรกเห็นนึกว่าแบบตีนกบอะไรแบบเนี้ยที่ใช้ว่ายน้ำอ่ะเฮ้ยอันนี้ของฉันเอง
โอ้
โอ้ยโซยูน่าไปสามไง
เออจะได้สามด้วย
นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าลิงเห็นแล้วหิวอ่ะ
แต่ฉันไม่ใช่ลิงฉันไม่หิว
<laughs> โอ้โหมินเนี่ยนถือกล้วยอัน
เออ
โอ้ย
นี้เอาไปสองไง
อ่า create อยู่ฉันให้สองด้วย
ส่วนฉันให้สามเลยบานาน่า
โอ้โหกล้วยนี้ของใครไม่รู้เอาไปสอง อันนี้ของฉัน
เออเฮ้ยให้สามเจ้ากบ
กล้วยไข่อ่ะ
กล้วยสั้นๆนะ
ฉันให้สี่อ่ะใช่สี่ใช่สี่เอา
อะไรทุกคนมาดูผลโหวตนะคะอ่าชั้นที่หนึ่งเฉยเลย
เออ
ได้ที่สองโว้ย
ดูไอ้เล่นสิกล้วยในได้เท่าไหร่
ได้ที่โหลหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยได้ที่สี่
โอ้โหยังดีอยู่
เออเฮ้ย
เออ
เฮ้ยนี่มันเพื่อนเรานี่หว่าดูดีพวกนาย
เฮ้ยเออ
โอ้โหน่ารักมากเพื่อนเรา
โอ้ย
สวัสดีเจ้าบ๊อบอ้าววิ่งไปแล้ว
อ่ะเขาเหม็นกลิ่นตัวพวกเราหรือเปล่า
เออเราเหม็นสาบขนาดนั้นเลยอ่ะ
เอ้ยอะไรทุกคนและนี่คือโจทย์สุดท้ายนะครับอย่าไปโจทย์ซ้ำเลยนะขอร้องเถอะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโจทย์ใหม่เลย
เฮ้ย
โอ้ใหม่สุดๆรายการทีวีแล้วก็ภาพยนตร์นะเอามาไอรอนแมนแล้วกันฉัน
ไม่ใช่ว่าเดอะฮักดีกว่าเอา
โอ้ย
เอ้ยเล่นมา
โอ้โห เอาเลย
ลองดูลองดู
แสดงว่าฉันไม่เข้าพวกสินี่ฉันวัดกองถ่ายอ่ะ
นี่ทุกคนแบบนี้เลยคีหัวไอรอนแมนโคตรเท่เลยนะครับเนี่ยว่าแบบคร่าวๆนะเพราะถ้าเกิดว่าใส่รายละเอียดเยอะนี่วาดไม่ทันอย่างแน่นอน
ใช่
ใช้พู่กันใหญ่ๆไปเลยลงสีแบบว่าละเลงไปก่อนพื้นแบบนี้ทุกคนครับ
โอ้ยต้องรีบระบายแล้วเดี๋ยวเวลาไม่พอ
โอเคประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราสีทองมาใส่นะเป็นหน้ากากของไอรอนแมนนะคะผมประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวใส่พวกแบบเงาๆไปหน่อยนะครับ
เกมเดอะฮักสีอะไรเนี่ย
<laughs> จะยีนไงจะยีน
เอ้ยสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะ
อ๋อเก่งยินเก่งยินโอเคโอเคโอเคได้อยู่
เอ้ยเวลาจะไม่ทันแล้ว
เออโหดูยังไม่ทันได้เลงงงเลงเงาอะไรสีอะไรแค่นี้พอแล้วกันนะ
เออ ไอ้
มาทุกคนมาดูผลโหวตอันสุดท้ายนี่ของฉัน
โอ้
โอ้
ไอ้ฉันให้ห้าเลย
ยเอาไปสี่เลย
โอ้โหขอบคุณมากเพื่อนๆ
นี่ฉันเอง
โอ้นี่กล้ามหรือว่าเนื้องอกครับเนี่ยอ่ะสอง
โอ้ย นี่เป็นเดอะเลียนเอฮักนะเนี่ยโอ้โหย
อันนี้อะไร
สอดสัญญาณ
เออมันดูทีวีไปสองไงโอ้โห
ฮะ
เฮ้ย
ทีวี
โอ้หวัดดีทีวี
เอาไปหนึ่งพอแล้วกันนะว่าน้อยเกินไป
เออไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออ
โอ้ย
เอาไปหนึ่งเหมือนกันนะคนนี้
อันนี้ฉันเองอ่ะกำลังถ่ายหนังเลยอ่ะ
ทางในอ่างน้ำมันคือกะละมัง
โอ้
โอ้
เออหรือเวทีหรืออะไร
ย นี่เวทีต่างหาก
เอาไปสอง
ไอ้สองไอ้สอง
เออมาดูผลชนะโอ้โหตามนี้
เอ
เอ้
เลยไอ้
ย
อ
กบเลี่ยนหลามตอนท้ายอีกแล้วแม่เอาไปว่าทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ไปกำจัดเหล่าร้ายกันดีกว่าเฮ้ยจดเอเลี่ยน
โอ้โหเสียดายไม่ได้วาดในคลิปนี้
โอ้โห